สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับสำหรับเวลานี้ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีที่ผมอัปเดตข่าวเนาะ วันที่สิบวันนี้วันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับผมอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพ เขาเรียกว่าทัพขุนพลของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยนะ The Blue Machine นะฮะชื่อภาษา ฉายานะครับสมญานามภาษาอังกฤษนะ The Blue Machine นะ Blue Machine นะครับผมเหมือน Red Machine นี่ลิเวอร์พูลใช่ไหมอันนี้ Blue Machine นะครับผมอของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะมีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างมาอัปเดตกันหน่อยเนาะ สำหรับฐิติพันธ์ก็นะ ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์นะครับก็ได้กล่าวถึงสารัชอยู่เย็นนะครับผมบอกว่าเราแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเข้าหากันเลยนะฮะ นะครับผมก็ เล่นในทีมชาติด้วยกันมานานโอ้ อยู่ที่จริงก็ เล่นกับทีมชาติด้วยกันมานานเนาะก็ยังอยู่ในสโมสรก็ยังเล่น พอได้ได้ร่วมเล่นด้วยกันปะปลายแต่ผมเชื่อว่ามันจูนกันง่ายอยู่แล้วนะผมว่าเล่นกัน แบบว่าเออเป็นเหมือนแบบว่า พอสมควรนะเจอกันมานานเนี้ยเลยปรับจูนอาจจะอะไรได้ ไม่เอ่อปรับจูนได้หากันได้ไม่ยากเท่าไหร่นะอืมอดีตมิดฟิลด์โออิตะทรินิตะนะครับยกนะครับสารัชนะเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพหลังรู้จักกันมานานตั้งแต่ ทีมชาติ ยู สิบสอง ปีนะโอ้โห เล่นเจอเล่นด้วยกันสมัยทีมชาติมานานนะอารมณ์ประมาณแบบว่า ชาบีกับอิเนสตาอะไรประมาณนั้นเนาะ <laughs> ชาบีกับอิเนสตาเลยนะเอออารมณ์ประมาณนั้นที่เล่นเติบโตแล้วก็เล่นมาด้วยกันอะไรเงี้ยมองตารู้ใจอะไรเงี้ยแทบจะเห็น เห็นเซนส์บอลกันแบบว่าทันกันอะไรประมาณนั้นเนาะอ่าฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์กองกลาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับยกสารัชอยู่เย็นมิดฟิลด์ตัวเก่งอ่าตัวใหม่นะครับของทีมเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพหลังลงเล่นด้วยกันครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่นะทีมชาติไทย ยู สิบสอง ปีมาแล้วนะโอ้โหนะยาวนานเหลือเกินนะอดีตมิดฟิลด์ของโออิตะทรินิตะนะครับเคยร่วมงานกับ อดีตกัปตันทีมกิเลนผยองสมัยค้าแข้ง ที่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก่อนจะกลับมาผนึกกำลังกันอีกครั้งในสีเสื้อ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับนอกจากนี้ ยังเล่นร่วมกัน ในนามทีมชาตินะครับผมทางด้าน ฐิติพันธ์ก็ได้กล่าวให้สัมภาษณ์ว่าประมาณว่า ผมกับตังเจอกันครั้งแรกในการเล่นทีมชาติชุด ยู สิบสอง ปี พวกเราเติบโตในโลกฟุตบอลมาด้วยกัน ทั้งในนามสโมสรและทีมชาตินะฮะอืม เขาคือผู้เล่นที่มีคุณภาพทำให้เราแทบไม่ไม่ต้องปรับตัวอะไรเข้าหากันเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆของทางฐิติพันธ์เนาะอืมนะครับอันนี้น่าจะ จูนแดนกลางนะเออกันได้ไม่ยากนะโอ้โหสองผนึกแนวรับกลางรับอ่ะกลางรับแน่นเลยทีเดียวนะสำหรับอ่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนาะก็อยากเห็นฟอร์มเร็วๆว่าแต่ละทีมที่เพิ่มสุดยอดนักเตะในเมืองไทยว่าจะเป็นอย่างไรเนาะอืมนะฮะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ จะกลับมาเตะกันอีกครั้งนะครับใน วันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนโดยจะมีการเปิดตลาดซื้อขายและให้ลงทะเบียนรอบที่หนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม และ ถึงไปจนถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนะก็ก่อนเปิดลีกนิดนึงนะครับผมก็จะมีการลงทะเบียนจริงจังละตอนนั้นนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงอีกข่าวนะเป็นความเคลื่อนไหวของ BG เหมือนกันอ่า BG กองทัพอ่าขุนพล BG เหมือนกัน ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะมีคนเข้าก็ต้องมีคนออก <laughs> ก็ตอนนี้ทางด้าน บี จี พี ยู หรือว่า บีจีปทุมยูไนเต็ดก็แยกทางกับจักรกฤษ ปีกลูกครึ่งฝรั่งเศสผมเคยเห็นเล่นหรือเปล่าวะเนี่ยผมไม่เคยเห็นเล่นเลยหรือเปล่า ลูกครึ่งฝรั่งเศสเหรออืม The Rabbit นะก็ทำการยกเลิก สัญญาปีกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสนะครับโดยเป็นการยินยินยอมของทั้งสองฝ่ายนะครับผม บีจีปทุมยูไนเต็ดทีมในโตโยต้าไทยลีกประกาศยกเลิกสัญญากับจักรกฤษ ลาภตระกูลนะครับผมปีกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหนักเตะอาจจะล้นละ <laughs> โดยเป็นการตกลงยกเลิกสัญญา กันทั้งสองฝ่ายนะครับผมดาวเตะวัยยี่สิบสี่ปีเองนะเออย้ายจาก โท โทคุชิมะวอติสนะครับทีมจาก เจ ทู มานะครับยกเลิกสัญญายืม หลังยกเลิกสัญญายืมตัวในช่วงเลกที่สองของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship สองพันสิบเก้า นั่นเองครับก่อน ก่อนมีส่วนสำคัญนะครับพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกสอง อ่าล่าสุดหลังจากที่ออกสตาร์ทเพียงสี่เกมบอร์ดบริหารตัดสินใจแยกทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ดขอขอบคุณจากเกรดจากเกรดและขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข่งต่อไป แต่ในข่าวไม่ได้บอกว่า มีทีมไหน สนใจติดต่อมา ก็ผมอาจจะตอนนั้นเพิ่งขึ้นมามั้งขึ้นขึ้นมาจากไทยลีกสองเนาะก็ยังไม่ได้เห็นฟอร์มชัดเท่าไหร่ว่าอายุยี่สิบสี่ปีเองนะอืม ว่า เอ่อทรง บอลประมาณไหนอะไรยังไงเนาะอืม อ่ามีทีมอื่น อ่ามีทีมอื่นที่สนใจไหม <laughs> อันนี้ต้องไปเช็คฟอร์มนะเออถ้าผู้ชมคิดว่าฟอร์มประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยมาคอมเมนต์บอกได้นะนะครับผมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับสองพันยี่สิบจะกลับมาแข่งอีกครั้งอันนี้อัปเดตอีกครั้งนะวันที่ยี่สิบสองกันยานะแล้วก็จะเปิดตลาดซื้อขายและลงทะเบียนรอบที่หนึ่งวันที่ยี่สิบห้าสิงหาถึงเจ็ดกันยาก็คือก่อนก่อนแข่งนั่นเองนะก่อนแข่งไทยลีกวันที่สิบสองนั่นเองนะครับโอเคครับก็เอามาอัปเดตสองข่าวความเคลื่อนไหวของ แคมป์ของทัพขุนพล บีจีปทุมยูยูไนเต็ดหรือว่าฉายาเขาว่า Blue Machine นั่นเองนะครับสวัสดีครับ